สวัสดีครับ ผมนายจตุพล พันชัยยา นักศึกษาปบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู ปค 6405 มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอหนังสือเล่มโปรดของผมที่ผมทั้งหมดที่อ่านมานะครับ ก็เลยคัดหนังสือเล่มนี้มาให้กับทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือ หลายชีวิตนั่นเองนะครับ หลายชีวิตนี้เป็นผลงานประพันธ์นะครับของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ แต่งขึ้นในปีพุทธศักราช 2494 เป็น หนังสือประเภทเรื่องสั้นนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับก็เกี่ยวกับ หลายชีวิตทุกคนนะครับที่เดินทางการสัญจรโดยเรือด้วยกันนะครับ แล้วก็เรือก็เกิดคว่ำแล้วก็เสียชีวิตนะครับคำว่าหลายชีวิตก็คือมีหลายคนหลายเพศ ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่มีเป็นพระมีทั้งข้าราชการนะครับที่เสียชีวิต แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็เลยมาย้อนให้ดูว่าแต่ละคนนะครับเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับทำให้ผมอยากจะรู้จัก คนนี้ที่เสียชีวิตอ่ะเขาทำอะไรเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเนาะผลที่เกิดมาเป็นยังไงนะครับ แง่คิดนะครับที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับที่อ่านเนาะก็เดี๋ยวมีอยู่3ข้อด้วยกันนะครับข้อที่1ก็คือ เป็นเรื่องของ ตามครรลองของกรรมนะครับหรือว่าผลของกรรมของตัวละครที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับในความเชื่อของศาสนาพุทธของเราที่เชื่อว่ากรรมนะครับเป็นตัวกระทำที่ทำให้เกิด เรื่องของนี้นะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คอยชักใยชีวิตของคนเรา นั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับก็คือหลังจากการอ่านนี้แล้วนะครับทำให้ผมได้แง่คิดที่ว่าการทำความดีหรือว่าการทำความทรงจำดีๆที่เราสร้างขึ้นในชีวิตเนาะควรที่จะทำดีกว่านะครับเพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้นมากนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนเนาะแล้วก็แต่จริงๆแล้วทุกคนก็ล้วนตายนี่แหละครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับสร้างความดีความทรงจำดีๆจะได้ มีความสุขในชีวิตนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่3ก็คือ การจะทำอะไรนะครับเราควรที่จะต้องคิดให้มากๆนะครับว่าทำสิ่งนี้ จะเกิดอะไรขึ้นทำสิ่งนี้เกิดอะไรขึ้นบางคนทำสิ่งนี้แล้วเกิดผลแย่ในชีวิตทำสิ่งนี้เกิดผลดีขึ้นในชีวิตนะครับเพราะว่าการคิดก่อนทำนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตนั่นเองนะครับ นี่ก็คือหนังสือเล่มโปรดของผมนั่นเองที่จะมา แชร์ให้กับเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะหาได้หาซื้ออ่านง่ายนะครับเป็นผลงานประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนั่นเองครับ ขอบคุณครับ